สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทงเนาะพี่เนาะวันนี้นะคะเอกจะมานุ่งชุดที่จะไปลอยกระทงวันนี้ให้พี่ๆดูกันนะคะ ตัวเสื้อเอกใช้เป็นเสื้อผ้าไหมนะคะ เป็นไทยเรือนต้นเนาะพี่เนาะเป็นแขนจีบแบบนี้ธรรมดาธรรมดาเลย ส่วนผ้านุ่งวันนี้เอกตั้งใจว่าจะเลือกเป็นผ้าแบบนี้นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮราชินีของผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แล้วผืนนี้เป็นผ้าโฮสามตะกอโฮปันเตื้อดพี่จ๋ามีหน้านางชายครุยแบบนี้ด้วยมาเดี๋ยวจะนุ่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะนุ่งให้ดูเนาะพี่ๆบังเอิญให้เอสาธิตดูซิว่านุ่งหน้านางนุ่งยังไง เอเป็นคนตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่นิดหนึ่งเอจะไม่แบ่ง ครึ่งผ้า ปกติแบบนี้แบบทั่วๆไปเนาะเอจะแบ่งแค่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ปลายด้านหนึ่งเอซุกเอาไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวชายเสื้อข้างในเราค่อยๆดึงออกมาเนาะพี่เนาะเอจะได้ด้านหนึ่งมาแบบนี้นะคะ ซึ่งยาวกว่าปกติแล้วทีนี้เราก็จับมัดตรงนี้ ขนาดประมาณเอว กึ่งกลางลำตัวเลยพี่จ๋า มัดสองที นะคะมัดสองทีเหมือนเรามัด เชือกอะไรอย่างนั้นแหละซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายพี่ๆร่างเล็กเนี่ยจะได้ชายยาวกว่าอีอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ อีกด้านหนึ่งเราตะปบเขาเรียกว่าอะไรคะพี่ขาเนี่ยชายที่เอทิ้งเอาไว้ นะคะ ค่อยๆเอาลงมาอย่างนี้ ชายอีกด้านหนึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่าแบบว่าเรากลัวหลุดเนาะพี่เนาะสามารถกัดเข็มกัดเอาไว้ตรงนี้ได้ เหลือหน้านางอีกด้านเดียวเท่านั้นนะคะ จับชายครุยเอาไว้ข้างใน นะคะ หรือว่าจะโชว์ชายคุยก็ได้ตามสะดวกเลย แบบนี้แล้วก็ยกขึ้น พอยกขึ้นเสร็จแค่แมวพุ่งนิดหนึ่งแล้วก็กัดเข้าไปข้างในนี่นุ่มหลวมมากๆเลยอย่าลืมนะคะ ต้องดึงลงอย่างนี้ด้วย เอาชายเสื้อออกข้างนอกนะ ใส่เข็มขัดหรือไม่ใส่ก็ได้วันนี้เอเลือกเป็นไม่ใส่เข็มขัดนะคะ แบบนี้เลยแค่นี้ก็ได้ไป ลอยกระทงสวยๆนะคะ เข้ากับสมัยนิยมพอดีเลยเนาะเขากำลังสนับสนุนให้เรานุ่งชุดผ้าไทยนะคะ ไปร่วมงานเทศกาลมาลอยกระทงนะคะ ให้พี่ๆทุกท่านไปลอยกระทงเนาะอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะลอยทุกข์ลอยโศกนะ วันนี้เอเตรียมกระทงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนุ่งง่ายเนาะผ้าถุงสุรินทร์อย่าลืมนะคะ สนับสนุนงานสินค้าโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนเอด้วยนะคะ สนับสนุนคุณย่าคุณยายไปแล้วค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันสำหรับเอวันนี้ไป2สระเลยนะ ทั้งสระที่สวนรักแล้วก็สระสวนใหม่เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่ว่าอะไรสวยเนาะ